วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มามีโอกาสได้มาพบปะกับพวกเรา จำนวน หลายพันคนที่มีจิต ที่จะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ มีพระบรมราโชวาท ตั้งแต่ขึ้นครองปฐมบรม ขึ้นครองราชย์ว่าเราจะรักษาสืบสานต่อยอดงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระองค์อื่นๆต่อไป งานวันนี้ นะครับ เราก็มาดำเนินการตามรอย เรื่องทุกบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เราจะปลูกใช้ประโยชน์ป่านะครับ ปลูกป่า 3 อย่างเพื่อประโยชน์ 4 อย่าง วันนี้ทางเขตหนองจอกได้มีโครงการที่จะดำเนินการทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ จะปลูกต้นไม้ในพื้นที่เขตหนองจอกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 100,000 ต้นในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยให้นโยบายไว้ นะครับ ท่านอยากจะทำให้เมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองสีเขียว กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งความสวยงาม มีปอดสำหรับคนทุกคนให้อยู่ได้อย่างเป็นสุขนะครับ โดยให้มีมาตรฐานพื้นที่สีเขียวเนี่ย ให้เกิน 10% นะครับ 10% ของพื้นที่ทั้งหมดตามที่ สหประชาชาติได้กำหนดไว้นะครับ
ครับโครงการนี้โครงการ หนองจอก สดชื่นร่มรื่นด้วยต้นไม้นะครับ ความคิดแนวคิดนี้นะครับซึ่งเป็นแนวคิดของประชาชนในพื้นที่เขตหนองจอก เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งมองเห็นถึงว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย โลกเราประเทศเรา เผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมหรือว่าโลกร้อนนะครับเลยมีโครงการนี้ขึ้นมา คือ เราทำโครงการ เราไม่คิดว่าพื้นที่ของเราอยู่ในกรุงเทพมหานครแต่เราดูแล้วว่า พื้นที่สาธารณะ นะครับ ในของเขตหนองจอกเนี่ยมีเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นที่ว่างเปล่านะครับเราเลยมีโครงการที่จะปลูกต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าไม้เบญจพรรณต้นสักต้นยางนาแคนา แต่ชุมชนใดชุมชนหนึ่งซึ่งมีที่สาธารณะที่ใกล้เคียงเนี่ยเราจะทำเป็นป่าชุมชน ชุมชนเนี่ยต้องการจะปลูกต้นไม้ประเภทใดก็ได้นะครับขอให้มีต้นไม้นะครับพอความร่มรื่นสดชื่นมาเนี่ยต้นไม้เนี่ยก็จะเรียกฝนมานะครับคือไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ชายป่าชายเขาพื้นที่บริเวณกว้างแต่ในเขต ชั้นในหรือเขตชั้นนอกนะครับโดยเฉพาะหนองจอกเนี่ย เป็นพื้นที่ เกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้และน้ำ ซึ่งใช้ในการเกษตรเนี่ยมีผลต่อชาวหนองจอกเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่อง ของการฟอกอากาศในเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเราประสบปัญหาในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ต้นไม้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งในพื้นที่หนองจอกครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองด้วยในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว 10% นะครับ 10% ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็เป็น นโยบายที่ท่านได้มอบไว้ให้กับทุกๆเขตถ้าเขตใดถ้ามีโอกาสที่จะปลูกต้นไม้ได้ก็ขอ เชิญชวนนะครับ
ทำไมท่านถึงเลือกน้องๆ จากโรงเรียนต่างๆมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ผู้นำศาสนาแต่ละที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากนี่เป็นคำถามที่ดีมาก คือที่เชิญชวนไม่ว่าน้องๆโรงเรียนต่างๆและผู้ปกครองผู้นำศาสนาต่างๆในพื้นที่ รวมถึงชุมชนต่างๆพื้นที่ นี่มันเป็นการ ร่วมแรงร่วมใจ ของพี่น้องประชาชนเองซึ่งระเบิดมาจากภายในเขาต้องการในสิ่งนี้นะครับ คือต้องการในสิ่งที่ให้มีป่านะครับและที่เรื่องน้องๆเนี่ย เป็นวัยที่เริ่มต้นนะครับถือว่าเป็นต้นกล้า ถ้าเป็นทรัพยากรบุคคลก็เป็นต้นกล้าเล็กๆที่ ต้องการเจริญเติบโตคราวนี้ถ้าเราปลูกฝัง ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ได้เนี่ยเท่ากับเรามีต้นกล้าโดยเฉพาะน้องๆเป็นกล้าที่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเรา เล็งเห็นถึง พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่บอกว่า เราต้องปลูกป่าในใจคนเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากน้องๆซึ่งรับรู้ได้ง่ายเรียนรู้ได้ง่ายนะแล้วมีการกิจกรรมแบบนี้น้องๆก็ยินดีแล้วเขาสนุกสนานมากครับ
การเลือกต้นไม้แต่ละชนิดนี่ดูจากไหนเป็นหลักแล้วก็ทำไมถึงเลือกต้นไม้แต่ละชนิดตามที่บอกมาครับ
ครับ คือ ก็เป็นคำถามที่ดีอีกคำถามหนึ่งคือคน จะมองว่าเฮ้ย ต้นสักต้นยางนาสามารถปลูกได้ที่นี่ไหม เราก็ดูในแต่ละบริบทของชุมชนนะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นที่ชุ่มน้ำเราก็สามารถปลูกต้นสักได้ถ้าเป็นพื้นที่ที่ชุ่มน้ำอาจจะปลูกต้นไม้ที่ถูกกับน้ำอย่างเช่นต้นจิกน้ำต้นจิก มุจลินอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่บางพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ในการที่สามารถจะปลูกไผ่ได้ในชุมชน ที่ถัดไปที่ลำแขงเนี่ยเราจะทำเป็นตรงที่นั้นมีประมาณ10 ไร่ เราจะปลูกไผ่ นานาพันธุ์
ค่ะก็รู้สึกดีนะคะที่ได้มาปลูกต้นไม้ เพราะว่ามันได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะคะแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ปกติอยู่บ้านก็มีต้นไม้ปลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนนิดหน่อยก็ค่อนข้างร้อนอยู่ค่ะ
ค่ะความรู้สึกแรกเลยนะคะก็คือร้อนค่ะแต่ว่าพอได้ลองมาปลูกต้นไม้เองกับมือแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยโลกไปในอีกทางหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะสร้างความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนด้วยกันด้วยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่า ร้อนมากค่ะแต่ว่าก็ถ้ากิจกรรมเริ่มเร็วกว่านี้จะดีมากเลยค่ะรู้สึกว่าได้ลงมือทำจริงๆเพราะที่บ้านไม่มีต้นไม้ให้ปลูกค่ะขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกร้อนนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็สนุกมากเลยที่ได้ปลูกต้นไม้กับเพื่อนๆ เพราะว่าปกติที่บ้านก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้ช่วยโลกด้วยค่ะ ให้มันเย็นขึ้น
ค่ะก็รู้สึกสนุกดีค่ะ ปกติไม่ได้มีโอกาสในการที่จะไปปลูกต้นไม้เท่าไหร่ค่ะ อย่างน้อยก็ได้มาช่วยเพิ่มพื้นที่ให้กับพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ต้นไม้ครับ เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่เราควรรักษาไว้นะครับ เพราะว่ามันคือ สิ่งที่ ผม รักมากครับ มันช่วยลดโลกร้อน <laughs> ครับ แล้วก็ สนุกด้วยครับพร้อมครับ
ต้นไม้ก็เหมือนคนครับ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน เกิดมาเหมือนกัน ถ้าเราช่วยกันปลูกต้นไม้เราสามารถช่วยสัตว์ในป่าได้ครับ เป็นเอาคาร์บอนไดออกไซด์เอาเขาดูดคาร์บอนไดออกไซด์ออก แล้วก็ให้ อากาศกับเราครับขอบคุณครับ
ต้นไม้มันก็เหมือนปอดของเราครับ มีหายใจเข้ามีหายใจออก ปลูกไปเยอะก็ดีครับผม เพิ่มออกซิเจนให้โลกครับผม ปลูกป่าก็สนุกครับผมสนุกสนุก